เรื่องย่อละครเรื่องเล่ห์มยุรา EP ที่ 34 เสนอเป็นตอนอวสาน ออกอากาศวันพฤหัสบดีที่ 3 เมษายน 2568 เวลา 20:40 น.ทางช่อง 7HD กด 35 ความแค้นของมลวิภา รับบทโดยโบเบญจสิริ คือการทำลายครอบครัวของกองแก้ว ซึ่งรับบทโดยภารดี วงษ์สวัสดิ์ มลวิภาตามมาชำระบัญชีแค้นกับกรองแก้ว ทินกรซึ่งรับบทโดยเมฆจุติ เข้าช่วยแต่กลับถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บ อุรัสวสี รับบทโดยฮาน่า ลีวิส และอินทุอร รับบทโดยแอนน่า กลึค ไม่ยอมให้แม่มีอันตราย เธอทั้งสองคนเข้าปกป้องแม่ด้วยชีวิต และคนที่เคราะห์ร้ายก็คืออุรัสวสี อุรัสวสีถูกยิงเข้ากลางลำตัว ทุกคนต่างเสียใจเมื่อรู้ว่าอุรัสวสีจะไม่รอด ราเมศรับบทโดยบูม กิตก้อง แทบเสียผู้เสียคนเมื่อรู้ว่าอุรัสวสีจะจากไป กรองแก้วทำใจไม่ได้ที่ลูกสาวจะต้องหมดลมหายใจ ทางด้านมลวิภาก่อเรื่องไว้มากมาย กรรมเริ่มตามทัน เธอจนหนทางที่พึ่งสุดท้ายที่จะทำ เธอจนหนทางและที่พึ่งสุดท้ายที่จะพักใจได้ก็คือพ่อของเธอ เธอกลับมาที่ห้องเก็บทรัพย์สิน เธอกลับมาที่ห้องเก็บทรัพย์สมบัติของพ่อเธอ เพื่อหวังจะไปอยู่กับพ่อในลมหายใจสุดท้าย มลวิภาคิดจะจบชีวิตด้วยตัวเอง แต่รัฐกร มลวิภาคิดจะจบชีวิตของตัวเอง แต่รัฐกรรับบทโดยแอนดรูว์ กรเศก ก็เข้ามาห้ามเสียก่อน เพราะไม่ต้องการให้มลวิภาตายอย่างสงบ เขาต้องการให้เธอได้ชดใช้ในสิ่งที่เธอได้ทำ ไปร่วมลุ้นกับบทสรุปสุดท้ายและผลลัพธ์ของความดีและความชั่วที่อยู่ใกล้ตัว พลังความรักของครอบครัว คือพลังที่ยิ่งใหญ่เสมอในตอนอวสาน และติดตามชมการเชือดเฉือนอารมณ์ด้วยเล่ห์ไฟแค้นและกลลวง กับละครเรื่องเล่ห์มยุรา ออกอากาศทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี เวลา 20:40 น.ชมสดทางช่อง 7HD กด 35